ระวังอะไรบ่าวพูดไหม
ครับผม
เออ โอ้ พี่น้อง เพิ่นเลือกเอาหน่อไม้นะ เพิ่นเลือกเอาหน่อไม้เมือ อันนี้เขาเรียกน้ำเทินบ่
บ่ น้ำเซ
ปลาน้ำเซบ่
โดย
อ๋อ อันนี้ปลาจากน้ำเซครับพี่น้องครับ สดๆ เลยเด้ นี่ สดๆ ใหม่ๆ เลยครับพี่น้องครับ นี่ พี่น้อง
ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ เมืองมหาไช แขวงคำม่วน สปป.ลาว ส่วนหลายนี่คนที่จะฮู้เมืองมหาไชก็ย้อนเพลงนี่บ่าวเต๋อครับ ลำมหาไชนะ ดังแฮงเด้ตะกี้ฮะ ว่าเป็นเพลงตำนานนั่นแหละ ลำมหาไช ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้อง เมืองมหาชัยครับ เมืองมหาไช ร้านค้าครับ ร้านค้า พี่น้องครับ ขับรถมาประมาณ 20 นาทีครับ จากท่าแขกมาเมืองมหาไชครับ พามาชมวิวบรรยากาศสองข้างทางเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเลาะตลาดบ้านโคกครับ ซึ่งเป็นตลาดขายของป่าอยู่ริมทางครับน้อง จุดที่จะไปยังก่อน จุดที่จะไป จุดที่ก่อนจะฮอดผากระต่ายครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวหรือว่าวิวพอยต์ เป็นบ่อนท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งที่น่าสนใจที่เมืองยมราชครับ ติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ เมืองมหาไชครับ เมืองมหาไช เสาค้ำ สวนวิวงามครับพี่น้อง ถ่ายบ่อนใดก็งาม เสียดายนะ ถ้าบ่ถ่ายก็ได้ <laughs> เยอะสุดๆ พี่น้องเลย เดี๋ยวมากัน เมืองมหาไชปิ้ง ร้านอาหารอยู่ข้างทางพี่น้อง วันนี้ปิดเนาะ บ่เปิดร้านวันนี้ ครับ บ่าวเต๋อครับ นี่แหละตัวเมืองมหาไชครับ ตัวเมืองมหาไช แขวงคำม่วน สปป.ลาว อยู่ห่างจากเมืองท่าแขกน่าจะประมาณ 50 กิโลเมตรครับ อยู่ที่นะ ซ้ายมือจะเป็นตลาดสดครับ ตลาดสดเมืองมหาไชครับ เป็นตลาดน้อยๆ ครับ หากะสร้างใหม่ครับ ตลาดนี้นะครับ พอแล้วครับพี่น้อง ทางแบ่งไปเมืองบุรพา ลงไป ไปเมืองยมราช แล้วก็ไปเมืองนากายครับ
เอามาซอยน้ำท่วมกันแถวนี้เนาะ
โอเคนะครับเนาะ เอาไว้สักนิดเนาะ
ครับผม
ได้ชมบรรยากาศวิวข้างทาง วิวหลากหลายพี่น้องเอ้ย ต้องมาสัมผัสด้วยครับ ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงมันจะมาแล้วครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับ วันนี้นะครับ มาฮอดตลาดบ้านโคกนะครับ อยู่เมืองยมราชครับพี่น้องครับ ข้างหลังของบ่าวเต๋อนี่แหละครับ เป็นตลาดที่เพิ่นขายปูขายปลา ขายอาหารการกินต่างๆ นะครับ ซึ่งก็ออกมาจากท่าแขกประมาณ 50 หลักครับพี่น้องครับ 50 หลักโดยประมาณเนาะ มีการโดยสารนะ ไปมา พี่น้องขายเครื่องคือว่า โอ้ มาหลายเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดบ้านโคกครับพี่น้องเนาะ ขายเครื่องครบครันทีเดียวครับ นี่แนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อหยังไปกินเนาะมื้อแลงนี่เนาะ หอยเพิ่นพี่น้อง หอยโข่งเนาะ หอยโข่งหรือหอยเชอรี่เนาะ
หอยโป้ ไอ้หอยนา
หอยโป้ได้นี่ได้ หอยโป้ หอยนาได้นี่ได้ น้อง มีกบพร้อม มีกบไว้ขายพี่น้อง มีปลา อันนี้ปลาจากน้ำเทินบ่
บ่ น้ำเซ
ปลาน้ำเซบ่
โดย
อ๋อ อันนี้ปลาจากน้ำเซครับพี่น้องครับ สดๆ เลยเด้ นี่ สดใหม่ๆ เลยครับพี่น้องครับ นี่ พี่น้อง เราสะออนปลาไปเด้พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ นี่ ซื้อมาก้อยบ่ ก้อยได้บ่ปลานี่
ก้อยได้ จุ่มได้
อ๋อ เออ เดี๋ยวเราสิเอาปลาเมือก้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เปิดจักโมงฮอดจักโมงเนาะตลาดนี่ 7 โมงเช้า ฮอด 7 โมงกลางคืนเลยบ่ โอ้ พี่น้อง กบเพิ่นก็หลายๆ ครับพี่น้อง กบไปก้านมาได้ครับนี่ บ่ได้เป็นกบเลี้ยงหรอวะนี่
กบธรรมชาตินะ
กบธรรมชาติได้ครับพี่น้อง โอ้ คักขนาด
ตัวหักแข้งหักขา
หักแข้งหักขา บ่ได้หักแข้งหักขาก็มีเลย ปลานี่หลายขนาดพี่น้อง สุดยอดเลยครับนี่ โอ้ ผลไม้ก็เป็นหมากแงว หมากแงวก็มีขายครับพี่น้อง หมากแงว หมากม่วง
อาหาร เดี๋ยว ขายเครื่องก่อนแล้วยังกิน
เดี๋ยวสิซื้อเครื่องเมือกินพี่น้อง เอาซื้อแนวเมือกินดีกว่ามื้อนี้ อันนี้ก็แม่นถุงหอยเนาะพี่น้องเนาะ หอยเพิ่นนะ ถุงใหญ่นึงนะ ซื้อหยังเมือเนาะมื้อนี้พี่น้องเนาะ กำลังคิดหาแนวสิเอาเมือกินอยู่พี่น้อง สาวขายปิ้งกล้วย กล้วยปิ้งอันนี้ ขายดีบ่ผู้สาว บ่ดีปานใดบ่ คนบ่ค่อยมาบ่ หรือจั่งใด คนบ่หลาย อ๋อ แต่ปกตินี่ก็หลายอยู่บ่ ช่วงที่ผ่านๆ มา โอ้ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกบ่ คนก็เลยบ่ค่อยหลาย โดย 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 พี่น้อง กล้วย ยายเพิ่นไปไสน้อนี่ คนบ่หลายปานใดนี่พี่น้อง หมากกล้วย หมากม่วงก็มีเนาะ หมากม่วง ผัก ครบเครื่องเลยพี่น้อง มันเครื่องแกงหน่อไม้เนาะอันนี้เนาะ โอ้ คักแน่อยู่ เห็ดก็หลายขนาดครับพี่น้อง เห็ดก็หลายหลาย
อันนี้จะเป็นร้านขายปลากดนะครับ ปลากดเนาะ ปลากด
บ่าวภูมิซื้อเห็ดแล้ว บ่าวภูมิซื้อหน่อไม้แล้ว เขาสิเอาหยังไปอีกวะ เดี๋ยวบ่าวภูมิได้แกงได้หน่อไม้แล้ว
ต้มนะ ต้มจ้ำแจ่วนะ แซ่บเลยเนาะ
จ้ำแจ่ว
อันนี้ขายเท่าไหร่ฮะนี่ 10,000 กีบเนาะ
หอยโข่ง
ใหญ่ครับ หอยไปแล้วนี่ หอยไปแล้วนี่ ใหญ่นี่ <laughs> หอยลอย
หอยโข่งบ่อันนี้เขาฮ้อง
หอยลาย หอยโข่งนะครับ หอยนาแหละ
โอ้
ครับพี่น้องครับ ที่
หอยแซ่บ
หอยลาย
โอ้ เขียดอันนี้ก็มีพี่น้อง เขียดก็ดี อันนี้ปลากดเนาะนี่เนาะ ปลากดอยู่พี่น้อง ผักกาด กบ หอยนี่หลายครับพี่น้อง ตลาดนี้นี่รู้สึกว่าหอย มีหอยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ฝนตกแล้วคนมาตลาดน้อย คนมาบ่หลายเนาะ มาตลาดบ่หลายนะครับพี่น้อง กบเขียดพี่น้อง ของอยู่ของกินเนาะ โอ้ เขียดแบบนี้ก็มีนะพี่น้องเอ้ย เขียดเหลืองๆ นี่นะ เขียดจิกบ่เขาเนาะ หน่อไม้เราฮะ หลายขนาดครับพี่น้องครับ ผู้สาวขายหน่อไม้พี่น้องนะ แม่ค้า คู่มื้อนี้แม่ค้ามีแต่คนงามๆ เด้พี่น้องเอ้ย มีแต่คนสวยๆ เนาะ แม่ค้ามาตบมาปีนี้นะ เฮาบ่ได้มาลาวนี่ประมาณเกือบ 3 ปีครับพี่น้อง ตั้งแต่สถานการณ์โรคระบาดหรือว่าพยาธิระบาดเนาะ เฮาก็บ่ได้มาเลย แล้วมาอีกที่หนึ่งนะครับ อ๋อ เพิ่นกำลังแกงหน่อไม้ แกงกินเองบ่หรือแกงขายอันนี้
แกงกินง่าย
แกงกินง่ายบ่นี่
แม่น
โอ้ แกงหน่อไม้ใส่หยังอันนี้
ใส่กระดูก
แกงหน่อไม้ใส่กระดูกพี่น้อง ว้า น้ำลายแตกเลย บ่าวเต๋อก็เลย บ่าวเต๋อเห็นกันน้ำลายแตกนำเลย เป็นตาแซ่บคักอันนี้
กิน กิน กินนี่
ก็ เอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศไหม นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาโดนแล้ว มาเห็นแล้วก็มีความสุขนะ ให้พี่ให้น้องที่กำลังติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนำเด้อครับเด้อ ทาง YouTube Channel แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook เนาะครับเนาะ ช่องบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบมาพาพี่น้องมาเลาะตลาดบ้านโคก เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ จนฮอด 7 โมงกลางคืนพี่น้อง เฮาสิเอาหยังดีนอ เห็ดเผิ้ง เอื้อยเราซื้อเห็ดกับหอยเมือแล้ว เฮาจะไปเฮ็ดหยังกิน ปลาไปแล้วว่าซั่น นี่ไก่ก็มีเนาะ มีไก่ก็มี เขียดก็หลายครับพี่น้อง เขียดธรรมชาติได้ เพิ่นมีก้านมาได้นี่นะ เขียดนี่ เห็ดก็มี ทั้งเห็ดทั้งหอยเนาะ สองอันน่ะ 15 ได้บ่ว่าซั่น 10 พัน 10 พัน 10 พัน ปลาค่อพี่น้องนี่ ปลาค่อนา ปลาค่อนาได้พี่น้อง เขียด เต็มกะละมังเลย โอ้ย ยังกินเนาะ กบเขียด พี่น้อง เดี๋ยวผมจะซื้อกบเมือ เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อกบทางหน้าพี่น้องเนาะ ระวังอะไรบ่าวพูดไหม
ครับผม
โอ้ พี่น้อง เพิ่นเลือกเอาหน่อไม้นะ เพิ่นเลือกเอาหน่อไม้เมือ อันนี้เขาจะฮ้องหน่อไม้หยังครับนี่นะ หน่อใหญ่ๆ นี่หน่อหยังอันนี้ หน่อไม้หยังครับนี่ หน่อไม้ไผ่ป่า เอาไปเฮ็ดหยังได้กินครับ เดี๋ยวมันถึงแซ่บ
แกง เอาไปต้ม
เอาไปแกง เอาไปต้มได้เบิดเลย โอ้
เป็นไงครับบ่าวเต๋อครับ ในการมาเที่ยวมื้อนี้ครับ
โอ้ คักขนาด บรรยากาศคึกคักขนาดเลย
ถ้ามาในช่วงเข้าพรรษานี่แฮงหลายกว่านี้ครับ
แม่นครับ
เห็ดนี่ เห็ดหน่อไม้หลายแฮงครับ แล้วก็เมนูปลานะ
แม่น
สุดยอด
เดี๋ยวสิซื้อกบเมือเด้อ
เอาแม่เจ้า
เดี๋ยวสิซื้อกบ ซื้อกบจักสองสามโต เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นว่าซื้อกบ โอ้ แม่นหยังอันนี้ อุ้ย พี่น้อง แมงจุดจี่ พี่น้อง แมงจุดจี่ครับพี่น้อง แมงจุดจี่เด้ เออ คักขนาดแมงจุดจี่พี่น้อง เขียดน้อย นกเนาะ มีครบเลยพี่น้อง โอ้ นี่คือบรรยากาศตลาดนะครับ บ้านโคกครับพี่น้องครับ บรรยากาศตลาดบ้านโคกครับ เดี๋ยวบ่าวเต๋อสิเบิ่งเอากบนะครับพี่น้อง เบิ่งเอากบไปป่น เดี๋ยวสิซื้อกบไปป่นนะพี่น้อง
ใช่ทางนี้
หั้นทางหน้าพุ้นแหละ บ่าวเต๋อเห็นอยู่ กบเพิ่นตัวใหญ่ๆ เนาะ บรรยากาศครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกบก่อน หอยก็หลายขนาด หอยก็สิซื้อหอยมานำ ซื้อหอยซื้อกบเนาะ เพื่อได้เอาไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ขายจั่งใดเนาะหอยนี่
โลละ 20
โลละ 20 พันบ่ 20 นี่คือ 20 พันเนาะ เออ มันสิหลายบ่ โลหนึ่ง
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องลองเบิ่งเนาะ
25
พี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาหอยกับกบ กบเด้ขายจั่งใด
กบโล 50
กบโล 50
แม่น 50 พัน
อ๋อ โล 50 พันเนาะ กบเนาะ
เอาบ่ปลา กบโลละ 20 ตัวใหญ่
กบโล 50 พัน หอย เอาหอยนี่เด้อโลหนึ่ง
โลเท่าไหร่บ่หอย หอยโล 20
โลละ 20
ไอ้แบน อย่าเด้อ นี่เด้อ เชื่องอกันเด้อ
หอยโลละ 20 พี่น้อง เอาหอยมาจักโลหนึ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง
เอาสามพวง 50 ก็ได้
โอ้ หลายเติบเลยฮะพี่น้อง เอาแถมให้อีก โอ้ นึกว่าเราสิแถมให้เนาะ มันกายเนาะ โอ้ ตื่มเลยอีก อันนี้คือ 20 พันเนาะ โอเค
เอามือขายให้โล 20
พี่น้อง
ตายแล้วไม่ทอด ไอ้แม่แล้วตัวหาขาก็มีนะกบมา
แม่ค้าทอนเงินครับพี่น้อง ซื้อหอยโลหนึ่ง 20 พัน กะสิทอน 80 พัน
สอง
บ่ได้เห็นเฮิงละแม่ค้าก็ได้ ยังงามคือเก่า
โอ้ย แปด โอ้ย ไอ้เบสเนี่ยจะหาเหลืองหลาย
15 บ่
15 ถึงยังต้องห้อยยิ้มอยู่เลย
เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะตลาดบ้านโคกมื้อนี้นะครับ ก็คิดว่าพี่น้องสิมีความสุขในการเยี่ยมชมตลาดไปพร้อมกันกับบ่าวเต๋อนะครับเนาะ อาหารการกินก็หลวงหลายอยู่เด้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ เฮาจังสิมาพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แซ่บกินนัว สุขสำบายดีสู่ผู้สู่คนครับ เปิดอ่านลาดสวัสดี ปะโลงโปงเปง จ๊วด สวัสดีครับ มันฮ้อนบ่
มันมีใน
เอาบ่ <laughs> โอ้ย บ่าวภูมิได้ของมาฝาก เป็นแนวกิน ซื้อกับผู้สาวบ่นี่ มีร้านขายกล้วยของผู้สาวอยู่ในตลาด
ครับ
ไป เดินทางกันต่อเฮา
ไปดูครับ กินกล้วยแถมเมล็ดมันด้วยพี่น้อง
แซ่บเสย
หมากกล้วยมีในพี่น้อง กินเนี้ย เปิดกลับเลย บ่ทันครับ ยกน้ำมันนะ เมืองยมราชครับพี่น้อง สาวเมืองยมราชเป็นหาบน้ำไปใช้ครับ
ยกน้ำอ่ะ
ยกน้ำ ยกน้ำ ยกน้ำ
กำลังยกน้ำอยู่พู้นทางหน้าครับ ไกลเนาะ เอาน้ำไปใส่ล้างไห